สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า เช้ากับบ่เช้า เริ่มสายแล้ว เพราะว่าตอนนี้มัน 7 โมงกว่าแล้วเนาะ มื้อนี้ก็คือสิแดด ตื่นเช้ามายามมื้อเช้าก็อากาศหนาว อากาศเย็น บ่ได้ขึ้นมาแต่โดนแล้วพี่น้อง สวนมันเนาะ อยู่ฝั่งนี้ก็ปลูกมัน แล้วก็ปลูกถั่วดิน 2 ไฮ่ เนี่ย มันกำลังเขียวกำลังงาม อีกบ่กี่เดือนก็ได้ขุดแล้วเด้ แป๊บเดียว ปลูกมันนี่ประมาณ 2 เดือนกว่า หรือ 3 เดือนบ่เกินนี่ก็ได้ขุดแล้วเนาะ สาเหตุที่ได้ขึ้นมาปลูกฝั่งนี้ เพราะว่าตอนนั้นฝนตกแล้วน้ำมันยังท่วมอยู่ บ่มีบ่อนปลูกก็เลยขึ้นมาปลูกฝั่งนี้ แต่ว่าปลูกมันมันก็บ่ค่อยได้ใส่น้ำดอกพี่น้อง หดน้ำแต่แค่แรกๆ นี่ แต่ว่ากำลังงาม เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นดินทรายเนาะ มันเป็นพืชที่ว่าอยู่กับดินประเภทนี้เนาะ ถ้าเป็นพวกดินเหนียว ดินหินแห่ ดินหยังอะ บ่ได้ กำลังลามเครือนะจ๊ะ เดี๋ยวสิมาตัดเอายอดมันไปปลูกอยู่ฝั่งนั้นอีกอยู่ เพราะว่าฝั่งนั้นน่ะมันมีพื้นที่ว่าง อันนี้มันเริ่มแตกยอดแล้ว แตกยอดงามแล้ว ตัดไปปลูกต่อได้ นานๆ ทีจะได้ขึ้นมา แต่ว่าฝั่งนี้ก็บ่ค่อยมีน้ำหดดอก ถ้าสิมาปลูก เพราะว่าน้ำมันหน่อยเดียว อันนี้แม่น้องเหมยก็ปล่อยน้ำเข้าไปเทื่อเดียวเองเด้ ดินแห้งๆ เดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นหัวบ่เนาะ แต่บ่าวหมีว่าได้กินแน่นอน การที่ปลูกมันต้องเฮ็ดแบบเป็นคูเป็นร่องแบบนี้ บางคนว่าให้ขุด ขุดหลุมปลูก แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ เอาตามความถนัด และก็เคยปลูก อันนี้สิแห้งพี่น้อง ก็แห้งแล้งแบบนี้ละบ้านบ่าวหมี เวลาฮ้อนก็ฮ้อน เวลาหนาวก็หนาว เวลาแห้งแล้งก็แห้งแล้ง บ่ได้มีหยังเด้ น้ำก็เริ่มสิแห้งเบิดแล้ว แถวสระแถวหยัง ถ้ามีนาเมษาแห้งก็แห้งคักเนาะ แม้กระทั่งน้ำแถวอันอยู่สระบัวยังแห้ง แต่ว่าพอยามฝนมันแตกต่างเด้ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเนาะ ก็สิเป็นอีกบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง อันนี้มัน แต่ทางนี้ผัดงามอยู่ บัดทางนี้ผัดเครือบ่ค่อยงาม อันด้านไฮ่นี่ก็สิเป็นถั่วดิน ถั่วดินก็บ่ค่อยออกปานใด แต่ว่ามันออกดอกกันเด้ ช่วงนี้ก็ใบไม้หล่น ใบตองกุงเบิ่งแน่พี่น้อง ใบตองกุงหล่น แต่ว่าอันนี้มันต้องใส่น้ำเนาะ พอดินเริ่มแห้งก็นั่นแหละ ไปสูบน้ำทางนั้นมาปล่อยใส่ แต่ว่าอันนี้มันสิใช้เวลานานอยู่ ก็สิประมาณ 3 เดือน 3 เดือนกว่าคือกัน ถั่วดินนะจ๊ะ ถั่วดินมันก็มักดินประเภทนี้แหละ ดินออกดินทราย ออกดอกแล้วเนี่ย มันออกดอกกันเด้ ออกดอก แล้วมันก็สิแตกกิ่ง แตกกิ่งแล้วก็แตกรากเนาะ รากออกในง่ามันเนี่ย แล้วก็จั่งค่อยเป็นหัว แต่ละปีก็บ่ได้ปลูกหลายดอก ปลูกพอได้ขุดได้กินเนาะ บ่ว่าสิเป็นปลูกมัน ปลูกนั่น ปลูกนี่ ปลูกอย่างละเล็กละน้อย มีปีนี้แหละที่ได้ขึ้นมาปลูกอยู่ฝั่งนี้ อยู่เถียงนาฝั่งนี้ ปกติสิขึ้นมาแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ย ฤดูทำนา ขึ้นมาเลี้ยงงัวอยู่ฝั่งนี้ ก็งามก็หยังอยู่ ยังมีอันกล้วยออกเสยพี่น้อง กล้วยนี่ก็ปลูกตั้งแต่สมัยอัน 10 กว่าปีที่แล้วเด้ มันก็เกิดเรื่อยๆ บ่ตายเนาะ เมื่อก่อนอยู่พุ้นก็มี มันตายแล้ว ยังออกหมากออกหวีอยู่เนี่ย ยังได้กินเสยเนาะ ฝั่งนี้ก็คุณยายลาวมาปลูกใส่ ปลูกหมากพริกบักเขือ น้ำสระใกล้สิเบิดแล้ว เพราะว่าสูบน้ำใส่อัน แม่น้องเหมยสูบน้ำใส่ถั่วดินเนาะ นี่หมากพริกมะเขือ มันเป็นหมากอยู่เด้พี่น้อง หมากพริก ลูกบักใหญ่ นี่มะเขือครับ อุ้ย มะเขือมีแต่ลูกใหญ่ๆ พี่น้องมาดูใกล้ๆ นี่ เห็นบ่ นี่ แม่น้องเหมยมาเก็บเรื่อยเนาะ มะเขือคุณยายลาวปลูก นี่เห็นบ่ พุ้นน่ะ เนี่ย ออกลูกนะจ๊ะ หลายหน่วย เห็นแม่น้องเหมยเก็บขึ้นเรื่อยๆ มันก็ออกหมากตลอด เนี่ย พุ้น อุ้ย บักหลายหนึ่ง เนี่ย เนาะ พี่ ออกหมากเต็มอยู่เนี่ย พุ้น อยู่ด้านล่างพุ้นอ่ะ มันยังอ่อนเด้ พวกเก็บประจำ ส่วนใหญ่ก็ปลูกเนี่ย บ่ได้หดน้ำเด้พี่น้อง นานๆ ที บ่ค่อยได้หดน้ำ มะเขือนะจ๊ะ คันบ่เก็บแล้วมันสิแก่ ขนาดปลูกต้นเดียวได้นี่ นิสัยละหมาก ยังเป็นหมากน้อยหลายอยู่ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยเนาะ ยังหมากน้อย เดี๋ยวเอาไว้มันใหญ่ มะเขือ อันนี้ต้นหมากงิ้ว มันเกิดเนาะ เดี๋ยวมันใหญ่ไวเลย ต้นหมากงิ้ว เมื่อก่อนต้นหมากงิ้วนี่หลายๆ เดี๋ยวนี้มันตายไปเหลือต้นเดียวอยู่ในแคมเถียงเนาะ หมากงิ้วหรือว่าหมากนุ่นนั่นเองพี่น้อง แต่ว่ามันกำลังเป็นดอกเด้ อันนี้ก็ต้นมะเขือกำลังเป็นหมากเด้ กำลังเป็นหมากออกดอก นี่ต้นนี้ก็เป็นหมากเสย ต้นนี้ก็ออกลูกเนี่ย อันนี้ผักกะแยงเด้พี่น้องเนี่ย มันยังบ่ทันตายอยู่ มันซุ่มนี่ นี่ แต่มันเริ่มมันละ ผักกะแยง แต่ว่ายังเขียวอยู่ นี่ก็ต้นมะเขือ นี่ยังมีกล้วยเสยพี่น้อง กล้วย อันอยู่นี่ก็ปลูกตั้งแต่หลายปีเด้ กล้วยเนาะ กล้วยหมากพริกพุ้น แต่ว่าบ่ได้ปลูกแบบหลายแบบจริงจังเป็นสวน แต่ว่าก็มีอยู่ทุกอย่าง มีอยู่ทุกที่ อยู่ไสก็ปลูกเนาะ บ่ว่าสิเป็นต้นหมากหมอกหมากม่วง อยู่พี้ก็หลายเด้ อยู่พี้ก็สี่ต้นเนาะ หมากม่วง แต่ว่าอยู่บ่อนอื่นน่ะมันออกดอกเบิดแล้วหมากม่วง แต่อยู่นี่ยังบ่ทันได้ออกดอก น้ำก็เริ่มสิแห้งแล้ว ตอนนั้นน่ะเพียงคอนี่เนาะ แท้จริงน้ำอยู่นี่บ่ได้บกบ่ได้แห้งเด้ แต่ละปีน่ะมันก็บ่แห้งเนาะ มันอยู่น้ำอยู่ อันนี้ก็บ่แม่นบอกขึ้นมาปลูกฝั่งนี่ มันก็ยังเต็มอยู่เนาะ แต่ว่ากุ้งหลายหลายมาสอนแต่ละเทื่อสอนบาทเดียว แต่ว่าเลี้ยงปลาบ่ได้ เขาเจ้าลักกินเบิดแต่ละปี ปล่อยปลาบักหลาย อุตส่าห์เกลืออาหารเม็ด เดี๋ยวจักมื้อสิขึ้นมาสอนกุ้งอีกพี่น้องเนาะ กุ้งฝอยหลายเด้ เดี๋ยวปีนี้น้ำก็คือสิแห้ง เพราะว่าสูบน้ำใส่ถั่วดิน อันนี้ดอกหญ้าธรรมชาติ อันนี้ก็สิเป็นเตาเผาถ่านแม่น้องเหมยเนาะ อยู่ข้างในสวนก็ปลูกเด้อพี่น้อง อยู่ฝั่งนี้ หน่อไม้นะมันยังออกหน่อเสยพี่น้อง ออกหน่อออกแหนงเนาะ มันซุ่ม นี่ นี่ สวนฝั่งนี้ก็ปลูก อยู่ในเถียงเลยอ่ะ ปลูกหมากพริกมะเขือเทศเนี่ย แต่ว่ามันบ่ตายเด้พริก อาจสิได้หดแหน่ บ่ได้หดแหน่ อาทิตย์ละเทื่อ อยู่ข้างเถียงเลยเนาะ นี่ ปกติสิผูกงัวอยู่ในใต้ตารางเถียงล่ะ แต่ว่าหน้าแล้งก็เลยเอาขึ้นไปฝั่งนั้น หมากพริกงามอยู่ นี่มะเขือเทศเนาะ หรือว่าหมากเล่น กำลังงามงาม กำลังออกดอก กำลังสิออกหมาก นี่ท่านผู้ชม กำลังเป็นลูกเล็กๆ หมากพริก หมากเขือ หมากเขือกะปลูก ปลูกบ่อนละเล็กละน้อย แต่ว่ามีทุกอย่างเนาะ แตกต่างกับยามฝนเด้พี่น้อง มันสิบ่มีความเป็นสีเขียวเลย หญ้าก็แห้งตายแล้ว อันนี้ขนาดเดือนธันวายังส่ำนี้เด้ ถ้ามีนาเมษานี่แห้งก็แห้งคัก แม้กระทั่งตอเฟืองยังบ่เห็น ได้มะเขือ พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ มื้อนี้ก็ขึ้นมาเบิ่งสวนมันเนาะ อยู่ฝั่งนี่ นานๆ ทีจะได้ขึ้นมา ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี